หนังสือ อิคิไก The Little Book of Ikigai เป็นหนังสือที่พูดถึงแนวคิดของชาวญี่ปุ่นเกี่ยวกับการค้นพบความหมายและจุดมุ่งหมายในชีวิต ซึ่งช่วยให้เรามีชีวิตที่มีความสุขและเติมเต็ม เคยรู้สึกไหมว่าทำไมบางคนถึงตื่นเช้ามาด้วยพลังที่เต็มเปี่ยม พร้อมเผชิญวันใหม่อย่างมีความหมาย ความลับนี้อยู่ในหนังสืออิคิไก ความหมายของการมีชีวิตอยู่ วันนี้เราจะพามาสรุปเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ เขียนโดย Ken Mogi นักประสาทวิทยาชาวญี่ปุ่น ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองและความรู้สึก Ken Mogi ได้ศึกษาเกี่ยวกับความสุขและความหมายของชีวิต โดยสรุปแก่นแท้ของอิคิไกออกมาเป็น 5 เสาหลักที่ช่วยให้เราค้นพบความหมายของชีวิต เสาที่ 1 เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ Start small อิคิไกไม่จำเป็นต้องเป็นเป้าหมายยิ่งใหญ่ แต่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่เราสนุกและทำมันอย่างตั้งใจ เช่น การทำงานฝีมือ หรือการหัดทำอาหารที่เราชอบ เสาหลักที่ 2 ปล่อยวางและยอมรับสิ่งที่เป็น Release yourself อย่ายึดติดกับความสมบูรณ์แบบหรือความกดดันจากสังคม แต่จงปล่อยวางและอยู่กับปัจจุบัน ยอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็น เสาหลักที่ 3 ความกลมกลืนและความยั่งยืน Harmony and Sustainability ชีวิตที่มีอิคิไกไม่ใช่แค่การไล่ล่าความสำเร็จส่วนตัว แต่คือการอยู่ร่วมกับสังคมและธรรมชาติอย่างสมดุล สร้างความสมดุลในชีวิตและการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างกลมกลืน เสาหลักที่ 4 ความสุขจากสิ่งเล็กๆ The Joy of Little Things อิคิไกคือการให้คุณค่ากับช่วงเวลาธรรมดาๆ เช่น การจิบชาเขียวเงียบๆ หรือการได้หัวเราะกับเพื่อนๆ นี่แหละคือความสุขที่แท้จริง เสาหลักที่ 5 อยู่กับปัจจุบัน Being in the here and now การใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในปัจจุบันทำให้เรามีความหมายโดยไม่ต้องพึ่งพาอดีตหรือกังวลอนาคต นี่คือเคล็ดลับของชาวญี่ปุ่นในการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ในหนังสือเล่มนี้ Ken Mogi ได้ยกตัวอย่างอิคิไกในชีวิตประจำวันของชาวญี่ปุ่น เช่น ช่างทำซูชิที่มีความสุขกับการสร้างสรรค์ซูชิที่แสนอร่อยและสวยงาม เกษตรกรที่มีความสุขกับการปลูกผักและดูแลธรรมชาติ ศิลปินที่มีความสุขกับการสร้างสรรค์ผลงานที่สื่อถึงความรู้สึก อิคิไกของแต่ละคนมีความแตกต่างกันไป แต่สิ่งสำคัญคือการค้นหาสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขและมีคุณค่า การค้นหาอิคิไกไม่เพียงแต่ทำให้เรามีความสุข แต่ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจ เช่น ลดความเครียดและความวิตกกังวล เพิ่มพลังงานและความกระตือรือร้น สร้างความสุข มีจุดมุ่งหมายในชีวิต ส่งผลให้มีอายุที่ยืนยาวขึ้น การมีอิคิไกเป็นเหมือนเข็มทิศที่นำทางให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและมีความสุข สุดท้าย อิคิไกไม่ใช่เป้าหมายปลายทาง แต่เป็นการเดินทางที่เราสามารถค้นพบได้ทุกวัน ลองค้นหาอิคิไกของคุณ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตมีค่ามากกว่าที่เคย อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ และอย่าลืมชื่นชมความสุขในทุกๆวัน ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ